เราระบาย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราระบายวันแรงงาน เราทีมงานต๊อบจ๊อบดมตอนนี้อยู่ที่เทคนิคอุบลราชธานีนะฮะเอ้า <laughs> ไปไว้นี่ นะวันนี้นะครับพนักงานแรงงานคนไหนมีความอัดอั้นตันใจครับเราจะให้คุณระบายใส่กล้องเรากับเราระบายตอนนี้เลยฮะไปกัน
นะครับบิ๊กยามาฮ่าบายเจริญไทยนะครับวันนี้จัดเต็มนะครับกับวันแรงงานแห่งชาตินะครับวันนี้เราจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรถ mobile เต็นท์แล้วก็สแตนเชียร์นะครับที่เต็มไปด้วยจอ แอล อี ดี นะครับผมที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุดในอุบลราชธานีนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นบริษัทในเครือของกิจเจริญไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาริควีนนะครับเวสป้านะครับทูมูเวส สาม เจ นะครับแล้วก็สินค้าหลักของเขาก็คือยามาฮ่านั่นเองนะครับวันนี้ ผมอยากบอกให้ชาวอุบลรู้ว่าบิ๊กยามาฮ่าคือ คุณคือที่หนึ่งในใจเรา เย้
สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะ อากาศร้อนมาก พอเดินมาเป็นชั่วโมง ต้องมายืนรอฟังประมาณอีกครึ่งชั่วโมง ซึ่งบางคนเขาก็จะนั่งในร่มไงคะ แล้วแบบว่านึกถึงใจเราตื่นตั้งแต่ตีสี่มาแต่งหน้าแต่งตัว แล้วก็ต้องมาเต้นกลางแดดต่ออีกค่ะ <laughs> เหนื่อยมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ แนนนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ที่เจอพี่ต๊อบตัวจริง
เจอแล้วนะ ชื่อต๊อบผมชื่อบอย
เฮ้ยไม่ใช่ผมพี่บอย
จำผิดคนเปล่า โอ
พี่บอ้ยค่ะพี่บอย โอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งงอนนะคะ อย่าเพิ่งงอน
โอเคฮะ
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแรงงานนะคะ เรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะ
อ้าวคนนึงตีสี่
ตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะใช่ค่ะ
อ๋อตื่นตีสาม
ตื่นตั้งแต่ตีสามนะคะ ซ้อมเต้นกันจนมันมาถึงวันนี้วันจริง ได้เต้นจริงรู้สึกว่าเยี่ยมค่ะ
เราระบาย
สวัสดีค่ะบีบีนะคะ อยู่แผนกเร่งรัดบิ๊กยามาฮ่านะคะ ก็วันนี้ก็เป็นตัวแทนของบริษัทนะคะพร้อมกับ เชิญพิธีของผู้ว่านะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทนะคะ วันนี้ก็ร้อนมากนะคะ ก็จะกล่าวถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ร่วมวันแรงงานวันนี้ก็สามัคคีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็งดดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ ก็ตอนนี้อยากเปลี่ยนชุดมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราระบาย
ทำอะไรน้องสาวผม
ผมมาระบาย
เอาเบอร์ป่ะยังไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนผมมีแล้ว เฮียไม่ขึ้นเงินเดือนให้สักที
อยากจะบอกน้องๆเขากลับเหมือนกันนะครับว่าถ้าแต่งตัวแบบเมื่อกี้แล้วเงินเดือนไม่น่าขึ้นน่ะ ถ้ามันน้อยกว่านี้มันจะขึ้นเยอะกว่านี้เลย เฮียก็อยากระบายเหมือนกัน เฮียเห็นแล้วเฮียอึดอัด มัน มันกักกักอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ โอเคไหมเข้าใจตรงกันนะ
เข้าใจตรงกันนะ
โอเค
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมวันกีฬาวันแรงงานอย่างเงี้ยครับอยากให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเล่นกีฬาครับ ทุกคนจะได้ร่างกายแข็งแรงครับ ทุกคนครับสู้ๆครับ
เราระบาย
เราจะไปสัมภาษณ์คนพิเศษก็คือเฮียบวงครับ หรือที่รู้จักกันในนามบิ๊กยามาฮ่านะฮะ สวัสดีครับเฮีย โอเคฮะ กินข้าวยังเฮีย อ่ะอัลบั้มต่อไปเป็นไงบ้างฮะ อ๋อ อีก สอง ปีเจอกันครับกับชุดใหม่นะครับ
เราระบาย
ครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ชนะครับวันนี้ก็โอเคครับ
เตะกับทีมอะไรครับวันนี้
เตะกับยามาฮ่ากิจตรงครับ ชนะครับ
ตรงสะใจพี่
ก็โอเคครับ
โอเค
ครับ
สกอร์สกอร์เป็นไงพี่สกอร์
สกอร์ก็อยู่ประมาณ สามร้อยกว่าบาทอยู่โรบินสันครับ
ไม่ใช่พี่
โอ้
สกอร์
สามสองครับ
สามสอง
ครับ
โอเค
เริ่มงานนะคะ สนุกมากค่ะ แต่ร้อนร้อนแต่ทน สนุกค่ะ
โอ้ยพี่มาแต่เช้า มาตั้งแต่ตีห้าข้าวไม่ได้กิน บริษัทไม่เลี้ยงเลย ดูหน้าดิเหงื่อแตกเสื้อก็เปียก โอ้โห อย่าไปเอ่ยถึงเขาเลยพี่ขอร้องละหนูว่าละ
บอกอย่างเดียวว่าหิวข้าว
เฮียบวงไม่ซื้อข้าวให้ลูกน้องกินเหรอครับเฮีย
โอ้ยพี่หนูว่าละอย่าไปล้อเลย
ชื่อ ชื่อชื่อนะฮะ
โอ้ยหนูบิ๊กต้อยแบบสุดยอด
จริงเหรอ ซื้อข้าวให้น้องเขากินด้วยนะเฮีย
วันแรงงานเป็นวันหยุดก็ไม่ได้หยุดค่ะ
วันหยุดก็ไม่หยุดเหมือนกันแล้วชีวิตมันเศร้ามันเศร้าไหมครับ
เศร้าค่ะ
อันนี้มาในนามของ
ยามาฮ่ากิจเจริญไทย
กิจเจริญไทยเฮียบุ้งทำไมไม่ให้ลูกน้องหยุดครับ เฮียเนี่ยจำหน้าน้องเขาไว้นะฮะ
โอ๊ยวันแรงงานน่ะเหรอ ไม่อยากจะพูดเลยเป็นแค่เด็กฝึกงานทำไมต้องมาด้วยอ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเออ
อันนี้เด็ก
เงินก็ไม่ได้ ใช่
นึกว่านึกว่าเป็นซอนึกว่าเป็นเป็นแบบเจ้าของอะไรสักอย่าง
ซออะไร หน้าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่รู้สึกดูดีไง
ไม่ใช่แล้ว
จริงเหรอเป็นเด็กฝึกงาน
ใช่ตื่นมาแต่ตีสี่แต่งหน้าเนี่ย
แล้วก็
แต่งเองด้วย
ให้มาทำอะไร
ออกมาเป็นโคโยตี้หลังรถ
จริงเหรอ
จริง
ระบาย
เขาให้หนูเป็นโคโยตี้หลังรถหนูเป็นคนเดียวอ่ะ
เด็กฝึกงานที่ไหนครับเนี่ย
อยู่อุบลรัตน์
อุบลรักนะฮะอย่าให้น้องเขามาทำแบบนี้นะฮะน้องก็เหนื่อย
เราระบาย
วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเห็นหน้าผู้ชายที่ขี้เหร่แล้วก็อยากเตะปากผู้ชายขี้เหร่อะค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ไม่ไม่เป็นคนคบทอมไม่ได้คบผู้ชาย ใช่ แล้วเห็นหน้าผู้ชายแล้วแบบว่า โอ้ อยากเตะอะ
นี่นะเป็นกระเทย
อยากเตะอะอะไรประมาณ
เตะผู้ชาย โอเค
ไม่ผ่าน
โอเคไม่ผ่านผู้ชายไม่ผ่านนะอ่า
เราระบาย
วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ อยากกลับไปนอนแล้วอะค่ะ
เราระบาย
วันเนี้ย ก็ร้อนเลยอ่ะโอ้โหให้มาทำอะไรเนี่ย เออ ร้อนก็ร้อนแดดก็แดด เจ้านายก็เขี้ยว เจ้านายเขี้ยวต่างหากไม่รู้อ่ะเจ้านาย โอ้โห
เจ้านายใจดีมาก
เจ้านายวันนี้ใจดี
ครับ
ใจดีมากๆเลยที่เห็นนะครับผม
โอ้นะ ของกินเพียบ
ของกินอาหารเพียบโอ้โห
มีร่มให้อยู่ อ๋อนะเงิน
เจ้านายผมแสนดีมากเลย
หลังจากวันนี้ขึ้นเงินเดือนให้เลยฮะ
ใช่วันนี้ครับโอ้โห
เรียบร้อยเห็นไหม ผู้ถูกใจ
โอ้โหนึกว่าเจ้านายจะให้จริงนะครับแต่ให้จริงๆนะครับผมโอ้โหเจ้านายผมให้จริงนะครับต้องให้หลังไมค์นะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจากโรบินสันยิ่งยงอุบลราชธานีนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้มีความสุขมากค่ะ กับวันแรงงานค่ะ พวกเราได้หยุดได้เล่นนะคะ แล้วก็ได้กินด้วยค่ะ
ได้กินด้วยฮะ
มีความสุขมากค่ะ
<laughs> โอเคครับโรบินสันนะ
ค่ะ
เราระบาย
ครับจบไปแล้วสำหรับเราระบายวันแรงงานนะฮะ วันนี้เราก็ขอปิดรายการด้วยมุมเท่ๆฉากเท่ๆกับพี่พอลล่านะฮะ นะครับขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตรงกับวันแรงงานและก็เป็นวันหวยออกวันที่สองครับพรุ่งนี้ซื้อวันนี้พรุ่งนี้รวยนะครับขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับมีชีวิตเพื่อสู้กับงานต่อไปเพื่อชีวิตของเราที่ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้รายการเราระบายก็ขอลารายการเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เราระบาย